กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ โดยพบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่าก็อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้เนาะ ก็ได้มาหาทางสาวสาเพิ่น ก็คือทางสาวเหมยเองก็บ่ได้เคยมาหา บ่ได้มาหาทางเพิ่นก็หลายมื้อแล้วเนาะ ก็ได้มีโอกาสก็เลยมาหาทางเพิ่นซะ มื้อนี้ก็ถือว่ามาหลายคนอยู่ หลายคู่หลายคนเนาะ ก็อยากมาถาม แวะมาถามเพิ่นนั่นแหละ อาการเพิ่นเป็นจั่งใด ยังบ่ดีขึ้นบ่ หรือเป็นจั่งใดเนาะ ก็อีโตนสงสารเพิ่น ถ้ามีท่านใดเนาะ คิดเห็นว่า เห็นว่าเพิ่นเป็นโรคหยังก็ให้ติดต่อมา คอมเมนต์มาให้ มาบอกต่อแหน่เด้อเนาะ จั่งใดเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลา ก็สิได้ขึ้นไปหาทางเพิ่นเลยเนาะ
มืดเท่าไหร่นี่
แต่มันกองเกียงอยู่
ฮะ
เนาะ สบายดี
ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นเนาะ ทั้งน้องสา
แม่น
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเด้อมื้อนี้เนาะ เป็นจั่งใด กินข้าวกินน้ำเบิดทุกคนน่ะบ่มื้อนี้
กินแล้ว ยังบ่ได้กินเลย เพิ่นนี่แหละ
เอ้า เพิ่นบ่อยากบ่
บ่จัก เพิ่นอยากบ่อยาก เขายังบ่กินเลยนี่
ปกติเพิ่นกินข้าวช่วยบ่ จักโมงเพิ่นกิน
ลางเทื่อก็กิน ลุกมาแต่นอนกินโลด
นี่เอาให้กินน่ะเพิ่นบ่กินบ่
มาอยู่ก็บ่กิน
บ่กิน
ถ้าเพิ่นอยากเอง
ถ้าอยาก
ว่าแต่กินแต่เว็นเมื่อวาน แต่เว็นกุ้มค่ำแล้ว พอมานี่แหละมัน
มาแล้วก็มื้อหนึ่งนี่กินข้าวเทื่อหนึ่งแล้วกุ้มมื้อ แล้วก็ตื่นมามื้อใหม่ก็กุ้มตอนเที่ยงอีกพุ้นนะเนาะ ว่าแล้วก็
ลางเทื่อก็บ่กินเลยก็มี
เราบ่อยากบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ
บ่กินนะ
อ่ะ เอาอัน
เอาขนมให้ลาวแหน่
ขนมทอดกับกล้วยทอดให้
แกะให้เพิ่นบ่พอ
แกะให้ลาวกินอยู่
ขอบใจเพิ่น
ใช่ว่าสิว่าเอื้อยมื้อนี้นะ บ่น้องสา
กินง่ายแล้ว
แม่
เพราะว่าเขาบ่กินนะ
เพิ่นอายบ่เนาะ
เอาเฮานั่งเฝ้าเพิ่นบ่กินเนาะ
จนฮอดตอนกินเนาะ
ลองแกะเบิ่งดูซะ ลองแกะเบิ่งนะ ลองไขเบิ่งดู ไขเบิ่งโลด ไขเบิ่ง ไขอะ
เอาตัวอ่อนให้เพิ่นกิน
เออ ไขแล้วนะ มีแต่ว่าเราบ่กินเนาะ ไขแล้วแน่
เดี๋ยว
เออ
เราบ่จักหยังเนาะ แกะให้เพิ่น
เราคนบ่ค่อยปากว่าซั่นซะ ทั้งพ่อก็เป็นคนแบบที่แหละเนาะ เราก็ได้แบบบ่จักแนวสิเว้าแล้วก็เนาะ ลูกกินก็กิน ลูกบ่กินก็บ่จักแนวเฮ็ดได้แล้วก็ได้
ปากก็พอเด้อ แบบ
พ่อเป็นคนเว้าเก่งบ่
เพิ่นอยากเพิ่นสิจักเอาเองเนาะ
บ่เห็นปานใดแล้วมัน
บ่เห็นบ่อยากปานใดติ
เขาลุกไปเช่าเนาะ
เป็นได้จะคือไปใส่เบิดใส่เด็กน้อยแต่เก่าคือแซว
ไปโรงเรียน
โรงเรียน
ๆไปโรงเรียนบ่โอ
<coughs> โดย
พอ้เลิกเพิ่นก็มากินข้าว
โดย
กินได้
พี่บ่
บ่
เพื่ออะไรนี่ใช่ไหม
กินเฮือน
กินแม่นะเอื้อยเอามาฝากนะลูกเอื้อยเพิ่นเอามาฝากกินไหมจะหน่อยเอื้อยเพิ่นน้อยใจเอื้อยเพิ่นบ่มาดิ้นนำอีกนะ
เอื้อยแต่ว่าเอื้อยอยู่เฮือนเด้
สิไปใส่มือน้องบ่
แม่น
อืม
บอก
จับใส่มือเพิ่น
คนจนผม
จับใส่มือเพิ่นดูแม่
มัน
กินแม่
เอื้อสิมาเลยได้ว่าเนาะเรียน
อืม
ตัวจะอ้วนหลักพาเนี่ยเด้อว่า
เออ
เออ
คำตัวจะกลัวไปยากโตนะว่า
โอ
อืม้
ก็ช่วยตัวแล้วผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งได้ว่า
อืม
หัวว่า
หัวบ่
ค่ะครูจักอยู่เนาะ
อืม
เพิ่นกินบ่
จัก
อืมเพิ่นบ่อยากบ่
แต่เช้านี่วันนั้นมามีแต่รับตาได้ถึงจุดตัวนอน
เพิ่นบ่อยากนะ
รับตา
มีไผในมาหาเพิ่นมื้อเช้า
สักลายจัง เป็นสะบันเด้
อืม โดยโดยโดย
ของสาวแก้ว
แก้ว
แล้วสังเกตมัน
อืม เพิ่นก็มาดิ้นมาหยังนำแต่บ่อยากลุกบ่
มาชื่อ มาเฮาเอาลูกแม่ก็ได้มาแต่ว่า
โอ้
เวลาแม่มาแบบช่วงนี้มาอีกคือผู้ชายบัด
โดย
โดย
อืม
คนที่ขึ้นกันดีนะ
อืม
ยัง
แม่เมื่อเด้แม่เมื่อคนเฒ่า
มื้อส่งหลาน
เป็นจั่งใดซะตั้งแต่มีหลายผู้หลายคนมาถ่ายนี่มีทางการช่วยเหลืออิหยังได้เข้ามาอยู่บ่หรือว่าแนวใด
เข้ามาอยู่เป็นเงินเป็นอันแล้วช่วยพัน
เข้ามาอยู่
อืม
10,000 5,000
โอ้น้ำใจจากเพิ่นเนาะ
โดย
ช่วยน้ำใจ
น้ำใจจากเพิ่นแบบ
ใจ
ทางผู้หลักผู้ใหญ่แบบผู้อยากช่วยเหลือรักษาน้องนะมีอยู่บ่
โดย
ยังบ่มีบ่หรือว่าแนวใด
ยังบ่มี
ต้องมีเพิ่นมองเห็นเนาะ
เออ
แม่น
โดยเพราะว่าเราก็คือว่าแหละยังบ่ทันได้
ไปเรื่อย
มีทางช่องใหญ่มาถ่ายคือว่าแหละเนาะ
ไปเรื่อยมาแล้วคือจุดสารก็
แม่น
ไปช่วยนะเนาะไปว่านะ
โดยแล้วแต่ผู้เพิ่นคิดเห็นเนาะพ่อเนาะ
ไปบัก ถ้าคือเห็นมา
อืมๆทางเราก็คือได้แต่ถ่ายทำให้เบิ่งแหละเราก็ช่วยหยังบ่ได้คือเว้าแหละมีแต่ช่วยเป็นกำลังใจให้
เออ อืม
ตูน
<laughs> โดย
<coughs> นี่ก็ชวนได้ก็จะขออัน มาช่วยลูกสาวแหละให้เศร้าทำดีให้เศร้าขอนะผู้ใหญ่และให้ใจดีน่ะ มาช่วยความช่วยเหลือ
โดย
ให้ลูกสาวนี้ <coughs> เศร้าหันแห้ง ขอให้ได้ช่วยกินเหือกินแห้ง ผู้ใหญ่ก็ได้
โดย
กินปัวให้ดีก็
สิบ่ลืมบุญลืมคุณเนาะ
ขอกับผู้ใหญ่ผู้ดมคุณของ
ผู้
ผู้ใหญ่ใจบุญ
ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีเนาะถ้ามีผู้มา
ดี
เออ
ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูเนาะแม่เนาะ
มีผู้มาช่วยเหลือก็ขอกับคำชูของผู้ใหญ่ใจดีนะ
ก็สิบ่ลืมบุญคุณเพิ่นเนาะ
คุณของเพิ่น
อืม
ให้
โดย
ลูกเต้าเนี่ยให้ดีหันแห้งแหละ ก็
แล้วแต่ผู้
อืม
บ่ลืมบุญคุณของผู้ใหญ่ใจดี
คิดเห็น
ช่วยเพิ่นได้ช่วยไผก็
โดยโดย ทางแม่เราก็เป็น
ช่วยเบิดสิ่งทุกอย่างทุกคนแหละ
ทางแม่น้องเพิ่นก็เบิด ทางไปปิ้นไปปัวจนว่านกมือ10นิ้วขอวิงวอนทางผู้ใหญ่เนาะ
เบิดแล้ว พ่อ
โดย
โดยวิงวอนทางผู้ใหญ่ใจดี
ก็มีพ่อก็มีแม่ก็มีบ่มีปัญญาไปปัว
อืม คือว่าแหละการใช้จ่ายมันก็ต้องใช้หลายเนาะก็
ยากคือว่าเนี่ย
ยากเนาะถ้าพอเนาะ
โดย
อืม
แต่ เพิ่นผู้ใหญ่ถ้าแกจะดีคือเห็นนะของ ทั่วไปนะเนาะ
เพิ่นคิดเห็นแนวใดก็ถ้าเพิ่นอยากช่วยส่ำใดก็บ่ว่าเพิ่นเนาะก็บ่ติแม่นบ่
เพิ่นช่วยใจก็แล้วแต่เพิ่น
อืม
เพิ่นช่วยหน่อยช่วยหลายก็แล้วแต่เพิ่นแหละ
โดย
เพิ่นอยากถ้านั่งก็แล้วแต่เพิ่นสิส่งมาให้
อืมอืมอืม
เป็นจังไดเนาะคือซั่นนะ
โดยโดย
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซะ
ที่แรกคือผู้ใหญ่เห็นแล้ว
แล้วก็บ่ค่อยเว้าค่อยปากเนาะ
ว่า
อืม
นั่งแบบนี้เงียบ
บ่ปากเป็นบางช่วงบางช่วงก็
บางช่วงเพิ่นก็ปาก
บางช่วงก็บ่ได้ชุบบิดชุบเบี้ยวยืนที่แรกเบิ่งอยู่เรื่องลิงเนี่ย
อืม
เป็นตอนช่วยลางเทื่อตอนแลง
โดย
โดยหากแต่เป็นเขาว่าวันศีลวันพระนี่เพิ่นสิเป็นหนักบ่หรือว่าบ่แบบใดเลยบ่
มันสิมันพากับแบบนี้แหละ
ปกติเนาะวันหยังนะเนาะ
ปกติคือเก่า โอ้ อืมเนาะแต่ลูกโตนนะอยู่ คิดลงยังเป็นศีลได้ละแม่
นุ่งสงสอนให้เพิ่นอยู่บ่
คือว่าเนี่ยเบิ่งอย่างหนึงเบิ่งอย่างหนึงคือ
นุ่งอยู่
คือใครอยู่
อืม
เฮ็ดสุบิดตะเบี้ยวนะ
อืม
อันเช้านี่มาเพิ่นมาถ่ายน่ะนอนมีแต่นอนเรานอนสิ บัดเมื่อแน่นเด้อช่วยจักหน่อยนี่ก็นั่นแล้ววางจากเดียว แล้วก็ลงนั่นนึงก็แม่เพิ่นมา เพิ่นขึ้นมาใหม่อีกลงไปแล้วแต่งตัวแล้วก็ น่าชื่นตะบานอยู่บ้าน
อืม
โตเขาบ่นั่นอยู่ไว้เช้านี่ว่าทำเป็นนี่เพิ่นก็ ถ่ายได้แล้วว่ะผู้ใหญ่ใจดีเบิ่งนะ
โอ้
โดยเจ้าเพิ่นอินดูสงสาร
จักเทื่อได้เท่านี้ได้ หักมือก็ย่อคือเก่าแล้วแต่ว่าไว้รับไปนี่นะ
แบบมื่นตาแบบตั้งหน้าตั้งตาแบบหน้าซื่นตาบานเนาะ
สลัมสลัมมานะ
อืม
คำผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งก็สิเบิ่งยากแหละคือว่าแหละ
อืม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 
เนาะ
โดย
แต่ว่าแล้วแต่เพิ่นคิดเห็น
อ๋อเป็นได้จากซุมื้อนี่เพิ่นก็ยังทำลายตัวเองอยู่บ่
บ่เห็นเด้บัดนี้บ่เห็น
บ่เห็นบ่ที่ผ่านมาก็เห็นเรื่อยอยู่บ่
ผม ผมเติบเลย
เมื่อวานก็เห็นอยู่
พอวานนี้
เด็กตีเพื่อตัวเอง
หากผมเติบแล้วไปตี
ตีก็ตีแห้งอีดีบ่
โอ้จะเป็นบาป
โอ้ย
ออก
โอ้
กัดแหละเทื่อน่ะ
เพราะว่าพ่อแม่บ่อยู่นำนี่ก็ ยันตีจนว่าเลือดตกยางออกบ่ได้เนาะ
ตีเนี่ย
อืม
แต่เก่านี่พ่อแม่อยู่ให้หน้านี่แต่ก่อน ตึ้งตึ้งได้ทางเทียง
อืม
มาเบิ่งมาเบิ่งตั้งแต่มุ่นมัดนี่นะ
เอา
เดี๋ยวนี้บ่ปานใดเห็น
โอ้
มีแต่ ขึ้นมาก็แบบนี้แหละก็บกแบบนี้แหละ
โดย
มันก็จะเวียกคือเก่าเนี่ย
เพราะว่ามือเพิ่นมันจ่องเด้เพิ่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดแฮงเนาะ
ช่วง ขายที่เขาหน้าบ้านเนี่ยก็แบบเริ่มนั่งเถื่อก็ เถื่อก็กินอยู่ของไรรถคือว่าเนี่ย คือพยายามนี่นะ
โดย
แบบกินอื่นลงไปเล่นบ่
เลย
อืม แล้วการน้องเพิ่นก็เป็นมาหลายปีแล้วเนาะเป็นจังไดก็คือเว้าแล้วเฮาก็ได้ เห็นเพิ่นมาตั้งแต่น้อยๆเนาะ
ปี ทางใดบ่เศร้าเนาะ
เอาหลายปีเติบเลย
อืม แต่น้อยพุ่นแหละ ทางพ่อกับแม่ก็คือว่าแหละเพิ่นก็อยากให้ลูกดีลูกเศร้าอยู่ค่ะแต่ก็คือว่าแหละเนาะถ้าพ่อเนาะ เบิดปัญญาแต่ทางถ้าพ่อเพิ่นก็
ปัญญาเนี่ย เบิ่งไปสิแล้วเบิ่งก็ บ่เต้านั่นแหละลูกเพิ่นก็ดีเด้อว่า เพิ่นมาเพิ่นหยังก็เช้าหยังก็เว้านำเพิ่นว่า
โดยโดย
เพื่อเพิ่นสงสาร
แม่น
แต่ในมื้อเด้แต่ข้าเพิ่นมาข้าที่
ถ้ามีแต่ช่อง YouTube มาถ่ายเพิ่นนี่คือว่าอาการเพิ่นนั่นฟังรู้เรื่องหรือบ่บัดนี้
จังว่านี่หรือแต่หัวซื่อเด้เขาเว้าว่า
หัวซื่อบ่
บัดเพิ่นเฒ่าเมื่อแล้วหัวซื่อนะ
แต่บ่ได้ตอบโต้เนาะ
บ่
เออ
ได้ลูกเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม้ได้บ่ลูกไม้ได้หั่น
อืม
โอ้ยลูกหัวก่อนนอนนี่
ถามแล้วอยู่เราดีใจว่าเห็น YouTube มาถามนี่ค่ะ ดีใจอยู่บ่เห็นอัน YouTube มาถ่ายทำน่ะนะ เออ
<laughs> บ่รู้สึกหยังดอกเนาะ
เออยังง่วงนอนอยู่บ่ยังนอนบ่ตื่นบ่
แบบลืมนะ
เออเออ
สลัมไปสลัมมา
เพราะแรกก็แบบคือโทรศัพท์นะ
อืมอืมอืม
คือจกเสาคือมันซึมเศร้านะ
แบบบ่แรกก็แบบคือคนขาดความรักหรือว่าความอบอุ่นบ่ด้วยใดเนาะ
โดย
อืม
แบบคนซึมเศร้าคือแบบคือคนบ่มีในคิดคือคนมันปัญญานะ
อืมอืมอืม
ก็เป็นอยู่นะคือว่านะมันน่ะมีเป็นอยู่ปัญญานี่
เพิ่นบ่ได้มีพยาธิอิหยังแทรกซ้อนบ่ด้วยใดเนาะ
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ว่า
บ่ได้ว่าใด
ถามเมื่อถามเนี่ยว่าแล้วก็ว่าลูกว่าตกเป็นได้ใดตกคัดบ่เวลานอนนะนอนน่ะมีแต่คืนนี้ก็คือกันแต่ละมื้อคือกัน มีแต่ตั้งนี่ตั้งแนว
นอนแบบใด เออ
คงนี่น่ะนอนคงนี่ก็ตั้งหัวงอกมือก็คืองูเห่าเลยจะงกอยู่ซี่ละ
ๆ
ถ้ามันนอนพุ่นแหละ
อืม
หัวเข่านี่ตั้งตลอด
ตั้งตลอดเลย
หัวเข่าตั้งตลอด
อืม
ได้ลูกเอ้ยว่าเว้าก็คือต่อนี่นะเว้าก็แล้วคน
คนบ่ปากเนาะ
บ่ปาก
เฮาก็ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็อุกใจแล้วจะลูกเจ็บบ่ใดจะลูกปวดบ่ใดเนาะ
เว้าบ่ได้ยินเว้าบ่ได้ยินก็คือเดียวของเฮาอยู่นะ
อืม
ก็สิว่า
เราบ่ได้ยินค่ะคือเดียวเบิ่งอยู่แม่นบ่
โดยนั่นอยู่
เดียวเบิ่งอยู่หักแต่บ่ปากบ่เว้าเนาะ
อืม
เจ็บปวดบ่ใดก็บ่ฮู้นำแน่เนาะ
ได้ยังจะให้ทางนั้นน้องเพิ่นกินมื้อนี้
แต่ปิ้งไก่ว่านนี่ก็ยัง
ไก่ว่านหอยยังไม่ลุกไปใส่น้ำมันนี่
โอ้ย
ถ้าเพิ่นมื่นตาแน่มื้อนี้เนาะมื้อวานนี่ยังบ่มื่นตาจักนี้ปานใด
นั่งอยู่พี่นะ
ยับไปเรื่อยๆบ่
โจมมา
โจมมา
โอ้
มันจะไปแล้วก็เท่าไปทั้งคืนนี่ ตึงจ้ะตึงจ้างไว้แล้วบัดไปครับ
แต่ยังบ่เห็นเพิ่นลุกยืนจักเทื่อเนาะ
เด็กไปเนี่ย เด็กไปเนี่ย
มันสิล่มเด้คันบ่ไว้
เพราะว่าเราไปซ่ายันล่มเนาะว่าซั่นซะ
ครัวไม้
กระดอง
เราย่างไวแบบไปบ่
ครัวตอกไป
เป็นกระดองนี่นะกระดองเจอ
บ่แล้วก็เซไปนะเนาะ
เส้นเอ็นข้างนอกมันตึงมันหยังแหละเนาะ
เป็นรอยนี่
ยังไม่ลุกเลยตอนนี้
หากเป็นช่วงนี้ช่วงหนาวนี่
อืม
พ่อนั้น บอกอยู่บอกคือต่อเขาว่าเนี่ย ผู้แม่นั้นได้เทื่อก็เพิ่นบ่อยากมักเว้าอะไรดอกพ่อนั้นย้านลูก เป็นจังเป็นหยังอะนะ ย่างในเด้อเด้อตัวนั่งข้อเก่าแล้วลูกเอ้ย
อืม
เป็นรอยแล้วบอกแล้ว บ่เชื่อพ่อเนี่ยมึงเด้อแต่ว่า
อืม
แล้วก็เป็นอยู่ดีที่ได้น่ะ ค่าหนาวนี่นะค่าหนาวนี่
โดย ค่าหนาวมานี่เนาะ
เออ
แต่กี้น่ะบ่ได้เป็นบ่
บ่รอยดอก มันก็สิเป็นไปแล้วต่อไป
อืมเพราะว่าคนเราบ่ได้ยืดเส้นยืดสายเนาะ
โดย ยืนจะยึกที่ได้กระดองมันน่ะมันแบบจึ้งบ่ได้เส้นนะ
อืมอือๆ
อ่า เส้นมาเลยนะ
แล้วคือทางพ่อนี่ก็เวียกงานการสร้างบ่ได้มีเฮ็ดบ่ซะ เฮ็ดหยัง
นี่แหละ
บ่มีบ่
อืม
อืม
บ่ได้ปลูกมันไว้บ่
แต่ ปลูกผักพอได้กินซื่อนะ
ยันว่าปลูกมันน่ะก็ขอดมันขอดหยัง
เล็กน้อยนะ
ถ้าแต่ยามเฮ็ดนา
มันก็ โอ้ยเบิดแล้ว
ยามนี้อยู่ซื่อ
มันบ่มีซะนะ
บ่มีบ่อนปลูกบ่
มันซำว่ามันหลายปีแหละของ
โดยโดย
บ่ได้ ไปใกล้ประทัดบ่ได้วุ่นวาย
อืม
ไปปลูกนาปลูกนาไว้ในนอกพุ่น
โดย พอได้ใช้ได้จ่ายแหน่เนาะ
เออนาเขานี่แหละ
อืม
ปลูกก็เบิดนี่แหละ
โดยโดย <laughs>
บ่พอสิได้เอาไปเป็นรถดอก
เอาไปหาลำนำหลานมารอเมี้ยนปลูกกินน่ะสิได้เฮ็ดปะหาขอลำนำหมู่
โดย
อืม
มาตั้งเมี้ยน
ก็อยู่ดีมีแรงเนาะแม่เนาะ
คำอยู่ดีมีแรงว่าคำบ่ดีมีแรงก็จักเฮ็ดได้แหละ
คำไปเฮ็ดก็คำเฮ็ดก็คือว่ามันก็ต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งอยู่นำน้องสาวเพิ่นเนาะ
ปะบ่ได้
ว่าบ่ได้ ย้านเพิ่นทำร้ายตัวเองนะ บัดมื้อทำร้ายตัวเองก็ทำได้เนาะมื้อบ่ทำร้ายก็บ่เฮ็ดก็เฉยอยู่แม่นบ่ <laughs> โอ้ยอยากได้ยินเสียงปากแล้วเด้เนาะ มาสองเทื่อแล้วบ่ได้ยินเสียงปากแล้วจักเทื่อ
น้องเพิ่นก็มีแต่นั่งเงียบบ่
แม่นมีแต่นั่งเงียบอยู่
มัน ปากมัน บ่อยากเห็นปากเลย มีช่วงหนึ่ง มันจะกินข้าวช่วงหนึ่งแล้วก็เห็นเทื่อเดียว พอ ใช้ได้กินนะ เมียงตัว ตัวก็ลองลูกแล้วเนาะ จะให้ลูกฝากนะ
อืม
มันยังลูกตัวอยากนะ สำน้อยพอได้เบียร์นะ
ที่จริงเราก็ได้ยินอยู่ตอนเพิ่นเว้าครั้งแรกเนาะหากอยากทดสอบเพิ่นอีกทีหนึงว่าเพิ่นสิเว้าย้อนดังบ่แม่นบ่
เออ แล้วเที่ยวกับแม่เบิ่งเที่ยงก็ถามอยู่พ่อ แม่ไปใช้ พ่อพักนี่ก็เป็นอย่างแท้คืออยู่เทิงแหละ อ้าว โตพันบ่ลูกวะ ปากก็เพราะปานนั้นแหละ บ่ฮ้องบ่ปากจับได้ เว้าสองคำแล้วอย่าโลด
ได้ยินบ่ ได้ยินบ่จัก
บ่จัก เอาแล้วว่าคือเป็นแบบนี้ แจ้งอยู่ได้บ่ปากนะ
โอ้ รู้จักขอจักความอยู่เนาะ
เออ ว่า
คำว่าเว้ามา
กับเฒ่านี้เช้านี้ โอ้ ว่าเว้าผู้เดียวนี่แหละ เพิ่นบ่ได้ว่าเนาะ เขา
นั่ง
อยู่ไปใช้บัดนี้
มีแนวขัดกระเจแม่นบ่ตัว ในคอในหยังบ่
เหยียดแข้ง
คนใส่กระเจคอแม่นบ่จัก ว่าขึ้นไปนะ
เออ คิดไปต่างนานาเนาะ
เออ
เมื่อยบ่ คำเมื่อยก็เหยียดลง
เหยียดแข้งนั่นล่ะ
คือว่าหมอผีมันก็ว่าผี ว่า
เออ อย่างนั้นแหละ เมื่อยเลยค่ะ
เพิ่นนอนใช่ เพิ่นบ่นอนบ่
อยากนอนบ่นะ
ฮะ เพิ่นชงสิเมื่อยนั่งเนาะ
เออ นั่งนอนบ่
นอนบ่
มันน้อย บัดมันนั่งก็เป็นตาเจ็บคือกัน บัดมันนั่ง
เอาเฮ็ดหยังบัดนี้
นุ่งส่งอยู่บ่
นุ่งอยู่ นุ่งอยู่
นอนบ่แม่
ให้เรานอนลงอยู่แม่
เมื่อยนั่ง
เพิ่นอยากนอนจัก
นอนบ่ นอนบ่
อยากไปจ้ะ
อ่ะ นั่ง นั่ง
ย่านแต่เพิ่นตีหัวตัวเองได้เนาะ
ดีเด้อ
อย่าตีตัวเองเด้อ เจ็บได้เด้อ
แต่ว่ากั้นอยู่ มันเป็นแต่ช่วงนะ
ดีเด้อ
เป็นช่วงว่าเพิ่นอยาก
ทีแรกเพิ่นมาสิก็คิดไปบอกอยู่ ไปได้ขายหน้าขายตาได้ลูกเอ้ยว่า มันตีปึ๊บปึ๊บมานะ
รู้จักเนาะ
คือว่าแหละก็บ่ติ
บัดมันเฮ็ดเฮ็ดแค่เดียว
เฮ็ดเฮ็ดแค่เดียว
เพิ่นคุมสติบ่ได้เนาะ
แบบว่า
เพิ่นคุมได้ก็ไผสิเฮ็ดตัวเองเนาะ
แล้วสติเราคุมบ่อยู่แล้วบัดจะเฮ็ดก็เฮ็ดนะเนาะ
มันเป็นช่วงนะ
บางเทื่อนั่ง
เอาหัวเข่าเราเป็นจังซี่คือเป็นแป้ว
จะแก้กับปัญญาบ่ว่าเนาะ ขึ้นมา
ว่าจะไปกวดหมอเมือง ซ้อนรถพ่อ
รถล้ม
รถมาปีนั้นเด้
พ่อพารถล้ม หัวเข่าแตก
หัวเข่าแตก
ก็บ่ได้นั่นเด้ อยู่นั่นเด้ อยู่บ่อนนั้น น้าแม่กินบ่ชกตะกี้นะ อยู่ใกล้นาเจ้า
นาโคกนะ
เออ
โอ้ ล้มอยู่หั่นบ่
ปีกายไปเชื่อนี่ บ่ได้มีขุมนะ มาไปแล้วเริ่มแบบมันเอาครัว มาฮอดนั่นบ่อนสวนติดกระชอดเฮือนไปเลยได้บ่อนโศกมัน เลือดลูกเด้อว่า เบิ่งได้ว่าจะโตนรถได้ว่า นั่นนี่รถลูกคือมีนะโศกลูก เสียหลักบาดนี่ แล้วข้างคือเงินก็ระบูอยู่แล้ว พ่อก็ทกอยู่แล้ว จะโตนได้โตนแล้ว ทกขึ้นมันบ่ขึ้น มันเจือกไปเลย ก็เป็นใช้อันกำจับไปเลยแล้วเพราะ
เนาะ ยังดีที่บ่ถืกน้ำมักจับเนาะ
มันแบบว่าลงคอยอยู่ บัดมันตกปุ๊บ
น้องเพิ่นบ่
เออ นอน บัดบ่มีไผ
เนาะ
บ่มีไผ
เพราะว่าทางน้องเพิ่นซ้อนนำทางหลัง
แล้วรถ ถ้าเอาลูก ลูกแล้วก็รถไถมา จักเป็นไผบ่จื่อ บอกอัน
พอดีพาเพิ่นไปหาหมอว่าบ่ได้
พาลูกล้มบ่ เออ ก็ไป มาเลย
บ่ได้มีก้อนแห่ก้อนหยังบ่
หัวเข่านี่ล้านน้อยนึง หัวเข่านี่ มาเพิ่นแม่ชกมันก็พอดีแล้วว่าไปโรงหมอบ้านท่านไปยังเราอะ ยันเขาเฮ็ดบ่คักว่ะ เลยบ่ได้ไปเลย ไปโรงหมอนี่บาด
โดย
ไปพ่ออยู่
ไปสุขศาลาเด้
บ่ได้กวดได้หยังหรอก ใส่แผลให้ซื่อ
แต่ว่าบ่ได้มีก้อนแห่หยังคาบ่
บ่ ใส่แบบ แบบจับเอาแหละ บ่อยากให้บาย บ่ให้เราบายนะ
แต่ตะกี้เราก็บ่ได้เป็นหนักบ่ซี่บ่ ตะกี้ที่ผ่านมาตะกี้
เขาบ่ได้หนักปานใดนั่น เขาจะต้องบาดต้องหยังก็บ่ได้ให้บาย
บ่ได้จักว่าเจ็บเด้ บ่ได้ว่าจังได๋ บ่ได้จักว่าเจ็บเด้
บ่ปากบ่เว้าเลย เจ็บใส่ก็บ่เว้า
มีแต่เบิ่งเอาเนาะ
พ่อก็คิดนำหลังนะ
มีแต่พ่อกับแม่เบิ่งเอานะ
นอนย่อๆ เด้ลูกมันว่า ส่วนมันน่ะ มึงนี่พอทำความได้กับเช้านี่ก็ทำความในรถว่ะ
หรือว่าคนเพิ่นไปทางใดเนาะ หรือว่าใด
บ่ได้ช่องคน
ฆ่าหัวรถว่ะ ฆ่าแท้ๆ ว่ะ คำเช้า ตั้งสติให้ลูกเด้อว่ะ มันบ่บาปคือเขา
บ่แล้วก็สติเพิ่นบ่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเนาะ แบบคิดแบบมื้อใดสติเพิ่นหลุดก็ทำลายตัวเอง
โอ้ คือว่าพ่อนี่ยังบ่ได้ผูกแขนให้เพิ่นเลยบ่
บ่ได้ผูกจักเทื่อพ่อ
พ่อก็บ่ลองผูกแขนให้ลูกแหน่ แต่ว่าดีเซาอะจ๊ะ
เพิ่นให้ผูกอยู่บ่
บ่ ตะกี้นั่น ตะกี้นั่นมีแต่ว่านั่นนี่เนาะ ออกไปหาหมอนั่นตะกี้
ว่าผีว่าสางไปใช่บ่
มาก็ว่าแม่ว่าหยัง เมื่อก็ขาดที่แม่อยู่ แต่แม่ยัง มาก็ว่าไว้ลูกดีลูกเศร้าเนี่ย ยังคือเก่าอยู่ ตอนแรกหมอผีก็ว่าผีก็ บ่จักบอกเฮาก็ได้ ว่าแต่คราวตะกี้พุ้น
แต่หูตาบ่เห็นเนาะ ความเชื่อเนาะ โดย
เขาบอกเป็นได้ใดก็ว่า ได้ใดก็คือว่านะ เออ ถ้าความเฮ็ดเนาะ บ่ได้ตรงเอาซื่อ สิไปย้านหยังแหละ ผู้ใหญ่จิตใจดีเพิ่นก็เคยเป็นเคยปัว เพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอก ของเคยเป็นเคยปัวคน เพิ่นเคย
คือว่าแล้วเฮาก็มันก็แบบเขาวัด
เคยช่วย เพิ่นเคยช่วยได้เนาะ เพิ่นก็สิฮู้อยู่ได้
เราสิเอาอยู่บ่เงินนี่เนาะ เรารู้จักเงินอยู่บ่น้องนี่เนาะ ฮะ
ลองเบิ่ง
เรารู้จักเงินอยู่บ่นี่ฮะ เฮาก็บ่ซื้อแนว
ความหันกะ ทางน้องเพิ่นกะ เพิ่นเอามือลงก็ได้เนาะ ความหันน่ะ
นะ
ทางน้องเพิ่น
ได้อยู่ คันว่าเอาลง
ได้อยู่ เอาลง
อยากเอาลงเอาลงได้บ่
บัดนี้นั่น
เส้นเนาะ
ทางนี้ก็ได้อยู่
มันบ่เส้นบ่ได้นะ เส้นนะ
อากาศสิร้อนแน่
นี่
จงบ่ได้
มันจะเกี่ยวเส้นลงมาขึ้นหัวนี่ มันเชื่อมกับจับผมตี ตีตัวเอง
โอ้ จับดึงผมกับตัวเองตีจังซี่เลย
เออ สุดช่วงใหญ่จะกล้า
อ๋อ แบบ
มันเป็น
ย้านเพิ่นปวดหัวปวดหยังบ่เนาะ
เออ
มืออีกข้างหนึ่งมาดึงผมลง อีกข้างหนึ่งมาตีบ่
คิดว่าพ่อแม่บ่ปัว คือได้หาก็บ่ฮู้นะ
ที่จริงพ่อแม่ก็ปัวจนสุดแล้วเนาะ
ลางเทื่อก็นั่งอยู่ ลางเทื่อก็คิดแล้วก็ดึงมือสินะ คือสิขาดอยู่แล้ว ยาลูกยาว่ะ
โดย
คันมือบ่
เพิ่นรู้จักอยู่ว่าแบบนี้เอาให้เพิ่นได้10,000นะเอาพ่อเอาให้น้องเพิ่นนี่เอาบ่นี่ ฮะ เอาให้เพิ่นเมียพ่อ
นี่
เอาแม่นะ
นี่เอาเงินนี่
เพิ่นบ่สนฮอดเงินบัดนี้เนาะ
จับเอา
เอาลูกเอา
เออได้รับกรรมนี่ค่ะ
ขอบใจเพิ่นแม่
ขอบใจเป็นอยู่ว่าลูกแต่แค่ยินเสียงเด้เนาะ
ขอบใจที่ช่วย
ไปลงฟ้องเพลงเขาจะมาที่ทักอยู่ว่าเนาะ
โอ้
อ่ะเอาเงินให้แม่เพิ่นไว้ซื้อไข่ซื้อหยังให้เพิ่นกินก่อนบ่ได้ซื้อของกินมามื้อนี้
ขอมกขอบใจหลาย
ฟ้าวหรือบ่ได้ซื้อข้าวต้มขนมมาฝาก
สุขภาพ
เงินให้เพิ่นไว้ซื้อไข่ซื้อมีเพิ่นนั่นแหละ
ช่วยเงินคำ
เพิ่นก็กำได้อยู่กันนี่เนาะกำแน่นอยู่เนาะว่าจะกำเนาะ ว่าเฮาก็ซอยได้ซำนี้แหละเนาะผู้10ผู้20แหละพอได้ซื้อเกลือปลาแดกไปนัว
แบบว่า
ไปซอยแบบเรื่องพยาธิการเป็นนี่ก็บ่มีไผซอยได้เนาะแม่เนาะ
โดย
แนวคนบ่ยากเนาะมันก็เรื่องที่ดีมันก็
สามารถทายหาเขาได้ว่า
เด้อแม่เด้อ
กรรม
ผู้ใหญ่ใจดีเห็น
บ่แม่นคนดีเอาเมียนะ
ขอบใจเด้อ
โดย
ใจหลาย ผู้ใดมาช่วยเงินคำของลูกผู้เป็น
ใช่ว่าจะคิดจักอยู่แต่ว่ามันหัก จักแบบใดนะ
ใจได้
แต่จริงก็ฮู้อยู่ว่าตัวเองเป็นหากแต่ว่าบ่อยากเว้าบ่อยากบอกหั้นนะ
เอาอย่างนั้นจักเบิด
โดย รู้จักความเบิดแต่บ่เว้าเนาะ
เฮาไปมันเป็นเฮาบอกมันเดียวมันเนาะ เด้อเด้อ ว่าผู้หนวกผมบ่แม่นผู้หนวก
จักแต่บ่อยากตอบเนาะ
บ่อยากตอบ แต่ว่าเป็นจังไดดีว่า
เออ
แต่ย่อมือขอนำผู้ใหญ่ใจดีนะให้เพิ่นช่วย ให้ได้สิดีสิเช่า
เพิ่นเบิ่ง
เพิ่นเบิ่งเพิ่นฮู้อาการมากก็ ให้บอกให้เว้าแน่เนาะ
ช่วยคันเพิ่นมีหึมียาก็ให้เพิ่นช่วยให้ดีเศร้า ขอกับผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยขอบุญขอบคุณของเพิ่นให้เพิ่นช่วย
โดย
ให้ดีให้เศร้าให้สุขภาพให้แข็งแรง ขอกับผู้ใหญ่ใจดีสาธุ
เป็นนกมือกราบวิงวอนเนาะอะไรกันเนาะเพราะว่าเราก็อยากให้ลูกดีลูกเศร้า
ให้ลูกดี
เพิ่นเบิดไม้เบิดมือเลยเนาะ
เพิ่นเบิดไม้เบิดมือ
ช่วยว่าเนาะไปอยู่ศาล
ขายหน้ากะมาปัวน้องกะบ่เช่าเนาะ
พอเศร้า
ไถนาตะกร้าก็จนว่าเบิดไปครึ่งหนึงเลยเนาะทาแม่เนาะ
เบิดแต่ครึ่งหนึงยังบ่เศร้า
มาก็สิบ่มีฮอดนาสิเฮ็ดนากินพุ่นแหละบัดนี้
โดย
เป็นกำลังใจให้ทาแม่เนาะต้องมีมื้อใดมื้อหนึ่งแหละที่เพิ่นสิมองเห็นทั้ง
ขอบคุณ
ทางน้อง
ผู้ใหญ่ใจดี
ทั้งน้อง ซา
กับปู่มาหาไทย ขอให้มีความสุขเออจะผู้ทุกคนอยู่ดีมีแรง
เป็นกำลังใจให้ขอให้น้องเช้าไวๆหายไวๆเนาะ
แม่นเพิ่นก็เบิ่งเพิ่นเบิ่งบ่หรือว่าได้น่ะเนาะ
ดมมือบ่
โดย อาจจะจังใดก็ถือว่าโอเคเนาะแต่เฮาก็เนาะให้ทางน้องเพิ่นพักผ่อนก็เมื่อกี้นี้สิเมื่อย
โดย
ก็ทุ่งสิเมื่อยเด้เนาะ
เติบเนาะ โดย
อ่ะนอนซะสละเอ้ย
อยากนอนเนาะ
โดยนี่ก็ขอบคุณขอบใจทั้งพ่อเนาะที่ว่า
อยู่ดีมีแฮงเนาะ
ขอบใจทั้งพ่อทั้งแม่เนาะเพิ่นนั่งดินนำเนาะ
เพิ่นพ่อใหญ่ใจดีเพิ่น
คิดเห็นเนาะ
เพิ่นเห็นเพิ่นสิช่วยก็
โดย
หลายชาวน้อยก็แล้วแต่นะพาไปปิ่นไปปัวใส่ก็
แล้วแต่เพิ่นเนาะ
โดย
เป็นหืดเป็นยาเป็นหยังก็เขาเพิ่นว่าคือดินเพิ่นมาแต่ประเทศพุ่นก็ประเทศอื่นก็เพิ่นช่วยก็
ขอบคุณขอบใจ
ขอบคุณขอบใจเพิ่น
แล้วก็สุดแล้ว
ช่วยบุญช่วยทานหนึ่ง
แต่เพิ่น
ขอบใจเพิ่นได้
โดยโดยโดยเนาะก็ลองเบิ่งเนาะถ้าบ่
ลองเบิ่ง
อันนั้นก็บ่ดีบ่เศร้าก็อยากให้มียาดีนะเนาะ สิดีเศร้าก็ทำบ่ดีบ่เศร้าก็คือเว้าได้เฮาก็บ่จักได้เฮ็ดเนาะถ้าพอเนาะ
เฮ็ด
เจ้าความเฮ็ด
อืมแต่ชาใจก็อยากให้ดีเศร้าได้เฮา
อย่าให้ดีได้เนาะ
เราก็คนจบ
พ่อแม่เฒ่า
ดีเด้ยา
เป็นไปเรื่อยๆมันก็บ่มีเบิ่งแล้ว
ถ้าว่าเพิ่นดีเพิ่นเศร้าก็ยังว่าสิได้เพิ่งพาเพิ่นต่อไปมื้อหน้าเนาะ
โดย
ส่วนใดจะดีเด้ยาของเพิ่น
โดยโดยเจ้าเจ้าเนาะ
ยาของเพิ่นดีเด้
ดียาเพิ่นนะคำว่าเพิ่นเห็นเพิ่นหยังเพิ่นอยากช่วยก็ดีอยู่
บอกเพลงให้เพิ่นฟังพยาธิมาแล้วมาแล้วเนี่ยคักแล้วเนาะ
โดย
เฮาบ่ฮู้พยาธิแน่นะเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเจ็บ
อันนี้ก็เฮาเว้า
ว่าแนวใด
เว้าตวงไปนะว่าคือมันสินประสาทคือแบบใดนั่นก็คือนะ
เพราะว่าเฮาเบิ่งซี่ก็ส่วนหลายก็สิเกี่ยวทั้งประสาทแหละเนาะ
เพิ่นก็
ส่วนหลาย
เพิ่นก็สิจักอยู่ดอกเพิ่นเคยปัวคนอยู่
แม่นแม่นแม่นเนาะ
เป็นกำลังใจให้ซะเนาะไปทางเฮาก็สิได้กลับก่อนเด้อ
ไปเด้อได้กลับก่อนเด้อค่ะพ่อเด้อ
สบายดีเด้อเนาะทางแม่น้องสากับพ่อ
โดย